ไปกันต่อที่หนุ่มฮอตอีกหนึ่งคนนะครับพี่โตโน่ล่าสุดนี่เล่นหนังขุนพันสามครับพี่โตโน่เขาก็ใช้วิธีการแสดงแบบ อินจัดเลยถอดร่างขุนพันเสือดำไม่ออกเลยพี่ตุ๊กกี้คุณณิชาก็ตกใจนะสิ
ก็คือสวมบทเป็นหนึ่งในนักแสดงขุนพันธ์แล้วก็ออกจากบทไม่ได้เหรอ
ก็คือใช้กลับบ้านก็เป็นเสือดำไปด้วยเลย
เลิศสำหรับพี่คือเลิศนะ
เลิศไหมเลิศไหม
เลิศมากแต่ว่าคนอยู่ใกล้จะไม่เลิศด้วยเลยดิ
ใช่นะสิ
บางทีมีโหดร้ายมีโหวกเวกโวยวายอันนี้ในบทนะทั้งนี้ใครได้ดูก็ต้องดูเลยว่าบทโตโน่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันแต่คนใกล้ตัวตกใจบางวันชักมีดออกมาบางวันโหดอะไรอย่าง
ครับ เอ้ย บอกว่าเป็นเสือดำไงคุณณิชาก็ตกใจนะสิพี่ตุ๊กกี้
เราไปเจอเจ้าตัวให้ณิชาเล่าเรื่องนี้ว่าโอ้โหถึงขั้นร้องไห้เลยนะเพราะตกใจมากแค่ไหนบทเนี้ยเพราะอะไรพี่โตโน่ถึงไม่ถอดสักทีเชิญฟังคำสัมภาษณ์จากน้องณิชาจ้า
เชิญครับคุณณิชาครับ
ตอนวันเกิดอ่ะเป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบต้องหาวิธีแล้วล่ะเอาตัวละครออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ ไม่ใช่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องคอยแบบโตโน่ เรียกโตโน่อะไรอย่างเงี้ยแบบรู้ตัว ว่าหลุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือข้างในมากกว่าค่ะเหมือนเวลาเราสนิทกับใครมากๆคนเราก็จะรู้ว่า inner หรือความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเป็นสีอะไรอะค่ะกลัวว่าแบบถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลาแหละค่ะเพราะว่าเหมือนพอเขาเวิร์กช็อปกับตัวละครตัวนั้นนานๆบางอย่างมันก็ซึมมาอยู่ในตัวของเขาโดยไม่รู้ตัวถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะณิชาไม่ห้ามค่ะแต่หลังจากทุ่มเทแล้วอะเราก็ต้องอย่าลืมมาฮีลตัวเองด้วยเยียวยาตัวเองด้วยก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่าทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้
อันนี้พี่เข้าใจนะพี่วุ้นพี่เข้าใจการที่หลุดออกจากตัวละครที่เราสวมบทบาทนั้นไม่ได้พี่เข้าใจเลย
ครับครับ ใส่ใจแล้วอินจัดใช่ไหมพี่กี้
ใช่แล้วค่ะหลายคนเป็นนะบางคนฉากดราม่าร้องไห้คาดก็ยังร้องอยู่อย่างเงี้ยเพราะมันแบบอินไง
อืม อืมอืม อืม
พี่เนี่ยปีครึ่งเลยนะ
เฮ้ยพี่ถอดครูเป็นสีไม่ออกเหรอ
ไม่ใช่หนักกว่าคุณศรีอีก
ตัวอะไรครับ
บทนี้เป็นบทที่ทำให้พี่โด่งดังมากนั่นคือพ่อแม่เข้าบ้านเล่นเป็นคนแบบว่าเสียสติ
อุ้ยแล้วกลับบ้านไปเจอพี่บู้ก็เสียสติอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็เนี่ย
ยังถอดไม่ออกเลย
เด่นไหมล่ะ <laughs> ร่วม10 กว่าปีแต่นี้ยอมรับเลยนะเพราะว่าพ่อขุนพันธ์เนี่ยนอกเหนือจากน้องโตโน่แล้วมาริโอด้วยพี่อนันต์ได้เขาสวมบทบาทได้เหมือนมาก
10 กว่าปี ใช่ใช่ อินเลยนะ
แล้วก็อินเลยอันนี้ยอมรับแต่ว่าเชื่อเสมอว่าน้องณิชาอย่างที่บอกเขาเข้าใจไงพี่
ครับ ใช่นะครับ ไปดูหนังพี่โน่ได้นะครับขุนพันสามยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่แล้วครับ